จิ้งจอกเฒ่า ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยแลนด์ โฟกัส สองพันยี่สิบห้า จิ้งจอกเฒ่าเย ปัจจัยบวกตลาดหุ้นไทย จากปัจจัยในประเทศ นั่นคือการจัดงานไทยแลนด์ โฟกัส สองพันยี่สิบห้า เป็นวันแรก เชื่อว่าวันนี้หุ้นไทยคงเขียวทั้งวัน สำหรับรายย่อย สบช่องขายทำกำไร สูตรขึ้นขายลงซื้อ หุ้นสาลี่ ขยับ หุ้นสาลี่มิใช่ หุ้นทำขนมสาลี่ แต่หุ้นสาลี่หรือ SALEE ทำธุรกิจรับจ้างผลิตชิ้นส่วนพลาสติก วานนี้ราคาขยับบวก ปิดที่ สี่สิบสาม สตางค์ บวก สาม สตางค์ คิดเป็น เจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้ เฮียสาธิต ตัตวธร เฉือน เฉือน ปาด ปาด แค่เศษหุ้น สงสัย ว่าง สตาร์เฟล็ก ขึ้น XD วันนี้ สตาร์เฟล็ก หรือ SFLEX วันนี้ ขึ้นเครื่องหมาย XD นักลงทุนที่ซื้อหุ้นวันนี้ หมดสิทธิได้เงินปันผล สิบสอง สตางค์ วันนี้ ราคาหุ้นสตาร์เฟล็กจะลงเท่าไหร่ อยู่ที่มิสเตอร์จังหวัด โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม